สวัสดีครับ มาพบกับปัญญาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 6 มกราคม 2565 นะครับ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับสำหรับตัวปัญญาสำหรับเพื่อนๆก็ให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับเป็นปีเสือทองสำหรับทุกคนนะครับ ใครที่เป็นปีชงก็ขอให้ชงเล็กๆน้อยๆนะครับ ชงในทางที่ดีนะครับ ก็วันนี้ปัญญาก็มีงานใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับจำนวน 10 ตำแหน่งนะครับเป็นงานใหม่จริงๆปัญญาไม่เคยไลฟ์มาก่อนไม่เคยทำคลิปนี้มาก่อนนะครับเป็นงานใหม่ที่ได้มาวันนี้นะครับ ก่อนอื่นปัญญาก็ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ประเทศไต้หวันค่อนข้างหนาวนะครับ หนาวมากเลยคือประมาณ 18 กลางวันเนี้ยวันนี้ 18 องศานะครับ ก็ส่วนกลางคืนก็ประมาณ 13 14 องศานะครับ ใครมาไต้หวันช่วงนี้ช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับ เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวมานะครับ ปัญญาใส่เสื้อกันหนาวนอนเห็นไหมเนี่ยเสื้อกันหนาวเนี่ยนอนไว้เลยเนี่ย เพราะว่ามันหนาวมากแล้วก็ผ้าห่มก็ไม่เพียงพอเพราะว่าปัญญาอยู่ในโรงพยาบาลเขาก็เปิดแอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าปัญญาก็อยู่ได้นะครับ แต่ปัญญาก็ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆที่มารุ่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เขาออกจากที่กักตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ไปตรวจโรคตรวจอะไรเขาก็ผ่านกันแล้วก็เข้าห้องนอนกันแล้วนะครับ ห้องของเขาก็ประมาณ 8 คนนะครับ ห้องพักที่ทำงาน 8 คนแล้วห้องโล่งมากปัญญาได้ดูแบบว่าเขารีวิวให้ปัญญาดูแล้วนะครับ ห้องโล่งมากมีพัดลมมีแอร์นะครับแล้วก็มีที่นอนให้มีผ้าห่มให้ใครที่กำลังมาไม่ต้องเตรียมที่นอนกับผ้าห่มมานะครับ ทางไต้หวันนี่เขาเตรียมให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวปัญญาเนี่ยปัญญาต้องออกจากโรงพยาบาลวันที่ 8 นะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยที่ปัญญาไม่สามารถพูดได้นะครับ ออกจากโรงพยาบาลวันที่ 8 นี้แล้วก็ไปกักตัวที่โรงแรมอโลฮาเขตจีหลงอีก 7 วัน เท่ากับว่าวันที่ 15 ปัญญาจึงจะได้ออกจากโรงแรมกักตัว แล้วก็ไปตรวจโรคแล้วก็เริ่มเข้าไปอบรมการทำงานจริงนะครับ ก็น่าจะได้เริ่มงานไม่ต่ำกว่า 18-19 เดือนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างช้าอยู่แต่ว่า ก็นั่นแหละครับ ทุกคนก็ทุกชีวิตก็มีความเสี่ยงแล้วก็ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ่ะอุบัติเหตุขึ้นอย่างปัญญานะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดมาได้ยังไง แต่ก็ช่างหัวมันก็ผ่านไปแล้วนี่เรามาเรื่องงานกันนะครับ วันนี้ปัญญามีงานใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นงาน เป็นโควต้านะครับเป็นโควต้าเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่งานก่อสร้างสนามบินเถาหยวนอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานอยู่เขตเถาหยวนนะครับ เป็นงานสร้างโรงแก๊สนะครับ เชื่อมท่อแก๊ส รับจำนวน 11 ตำแหน่งนะครับ ใครตรงกับตำแหน่งไหนนะครับ ก็ฟังเอาไว้นะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาใน Facebook ของปัญญาชื่อว่าดอกไม้ สีเหลืองนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะโชว์ Facebook ไว้ตอนท้ายๆคลิปนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube ของปัญญาด้วยนะคะ เพราะว่าปัญญาทำคลิปบ่อยมากเลยสำหรับคนที่ต้องการจะมาทำงานนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ซึ่งช่วงปีแรกอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่าคุณเชื่อเหอะคุณมีเงินเหลือเก็บมากกว่าตอนที่คุณอยู่ประเทศไทยแน่นอน ประเทศไทยคุณมีเงินเดือนชนเดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าที่ไม่ใช่เกาหลีที่ประเทศไต้หวันเนี่ยคุณจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่ไต้หวันแล้วก็เหลือออมมาที่เมืองไทยด้วยอย่างน้อย10,000 15,000มีแน่นอน เพราะว่า รวมค่าแรงรวม OT แล้วได้ 45,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย พูดซะเยื่อนยาวเว่นเวอร์ ตำแหน่งแรกนะครับเป็นตำแหน่งช่างไฟฟ้า 6G นะครับรับจำนวน 15 คนนะครับฐานเงินเดือน 41,000 เหรียญไต้หวันนะครับ แล้วก็จะมีค่าตำแหน่งนะครับ 2,500 เหรียญไต้หวันรวมแล้วก็จะตกอยู่ที่ 43,500 เหรียญไต้หวันคุณคูณ 1.33 เข้าไปนะครับ เนี่ย 50,000 กว่าๆเห็นไหม 50,000 กว่าๆนะครับอันนี้คือไม่รวม OT นะครับ ที่ปัญญาพูดทั้งหมดนี้คือยังไม่รวม OT นะครับแค่พูดฐานเงินเดือนเฉยๆนะครับ ส่วนตำแหน่งที่2นะครับเป็นช่างไฟฟ้า 3G นะครับรับจำนวน3คนนะครับฐานเงินเดือน 29,000 บาท 29,000 เหรียญไต้หวันนะครับ ตำแหน่งนี้จะไม่มีค่าตำแหน่งนะครับ อันดับที่3นะครับเป็นช่างประกอบท่อไฟแมนนะครับรับจำนวน10คนนะครับฐานเงินเดือนอยู่ที่ 30,500 เหรียญไต้หวันบวกค่าตำแหน่งอีก 2,500 เหรียญไต้หวัน รวมกันแล้วจะได้ 30,000 กับ 3,000 เหรียญไต้หวันนะครับงานมีอยู่จริงนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวโดนโกงแล้วปัญญาไม่มีทางโกงปัญญาไม่มีทางหลอกลวงปัญญาไม่มีทางโกหกปัญญาเอางานดีๆมานำเสนอใครสนใจก็ติดต่อมาทักมาปัญญาจะแนะนำให้ได้แต่ว่าถ้าใครไม่สนใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับแต่ว่าหากใครต้องการที่จะฟังเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะมาทำงานต่างประเทศหรือประเทศไต้หวันนี้ก็ชมคลิปของปัญญาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของปัญญาด้วยนะครับปัญญา ก็จะทำคลิปวิดีโอออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่4ก็จะเป็นช่างประกอบท่อนะครับรับจำนวน35คนนะครับฐานเงินเดือนอยู่ที่ 27,500 เหรียญไต้หวันนะครับ บวกค่าตำแหน่งอีก 2,500 เหรียญไต้หวันรวมแล้วได้ 30,000 เหรียญไต้หวันนะครับ อันดับที่5นะครับช่างไฟฟ้านะครับเอาต้องบอกก่อนว่าช่างประกอบท่อเนี่ยรับ35คนนะครับ อันดับต่อมานะครับช่างไฟฟ้าครับรับจำนวน2คนนะครับฐานเงินเดือนอยู่ที่ 28,000 เหรียญไต้หวันนะครับตำแหน่งนี้จะไม่มีค่าตำแหน่งนะครับ อันดับที่6นะครับเป็นช่างเหล็กครับรับจำนวน5คนนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 26,000 เหรียญไต้หวันนะครับอันนี้จะไม่มีค่าตำแหน่งนะครับแต่ว่าความสามารถพิเศษที่คุณจะต้องทำได้ก็คือต้องตัด แก๊สได้แล้วก็โม่หิน เทได้นะครับอันนี้เป็นตำแหน่งช่างเหล็กนะครับ ส่วนอันดับที่7นะครับ ตั้งนั่งร้านนะครับหรือเรียกว่าโฟร์แมนนะครับรับ2ตำแหน่งนะครับต้องติดตั้ง นั่งร้านเป็นนะครับอันนี้ รับจำนวน2ตำแหน่งนะครับฐานเงินเดือนอยู่ที่ 30,000 เหรียญไต้หวันนะครับตำแหน่งนี้จะไม่มีค่าตำแหน่งนะครับ อันดับที่ 8 ตั้งนั่งร้านเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีวงเล็บว่าโฟร์แมนปัญญาก็ไม่เข้าใจนะครับอันบนเมื่อกี้มันจะมีตำแหน่งว่าโฟร์แมนด้วยนะครับ แต่อันนี้ฐานเงินเดือนสูงอยู่ ก็คือก็ต้องมีความรู้นิดนึง อันดับที่ 8 ตั้งนั่งร้านรับจำนวน 10 คนนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 26,000 เหรียญไต้หวันนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่มีค่าตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ส่วนอันดับที่ 9 นะครับ กรรมกรทั่วไปนะครับ คนที่ ตอกตะปูเป็นตอกไม้เป็นแบกเป็นแบบว่ามัดลวดมัดอะไรเป็นเงี้ยก็สามารถทำงานนี้ได้นะครับ รับจำนวน 56 คนนะครับเขาเรียกว่ากรรมกรทั่วไปนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 25,250 เหรียญไต้หวันนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่มีไม่ใช่ไม่มี OT ไม่มีค่าตำแหน่งนะครับ แต่ว่า ฐานเงินเดือนเขาเนี่ยคูณเป็นเงินไทยก็ 30,000 บาทอยู่ดี อันดับที่ 10 นะครับ เป็น กุ๊กใหญ่นะครับ ก็คือแบบเป็นกุ๊กเต็มๆเลยไม่ใช่ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ เป็นกุ๊กนะครับ รับจำนวน 2 ท่านนะครับทำอาหารเป็นนะครับ ก็ฐานเงินเดือน 26,000 เหรียญไต้หวันนะครับ อันนี้คือ OT บังคับวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ มี O แน่นอน 100% วันละ 2 ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง อันดับที่ 11 นะครับ เป็นตำแหน่งล่ามนะครับ รับจำนวน 1 คนนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ 27,750 เหรียญไต้หวันนะครับ เป็นการแปลเอกสารไม่ต้องลงหน้างานนะครับ ก็คือ ขอให้แค่คุณแปลภาษาจีนได้นะครับ ก็คือสามารถทำงานนี้ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ งานที่ปัญญาแนะนำวันนี้เพื่อนๆสนใจงานไหนนะครับ ก็ ลองทักเข้ามาคุยกับปัญญาก่อนนะครับ ที่ Facebook นี้ครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแล้วสนใจจะสมัครงานเนี่ยจะทำยังไงติดต่อยังไง กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ Facebook ดอกไม้สีเหลืองนะครับ เป็นรูปคนนอนในที่นอนสีสวยนะครับ แล้วข้างหลังจะเป็นเสื้อแดงถือกับ พาสปอร์ตนะครับ คือตัวปัญญาเอง เฟซนี้เฟซเดียวนะครับ ถ้าเฟซอื่นแล้วบอกเป็นปัญญาคือปลอมนะครับ ปัญญาใช้เฟซนี้เฟซเดียวต้องดูดีๆนะครับ ต้องเลื่อนดูดีนะครับ เพราะปัญญาเปิดเนี่ยอันนี้จะเป็นของปัญญาเอง ปัญญาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญญาจะดังพอที่ใครจะสามารถแบบก๊อปปี้ปัญญาหรือเปล่าก็คงไม่น่ามีนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจสมัครงานนะครับ ก็ add เพื่อนนะครับ แล้วก็ทักมาใน inbox นะครับ ว่าสนใจงานอะไร แล้วก็ทิ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวปัญญาจะแคปหน้าจอแล้วส่งให้ทางผู้จัดการที่อยู่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็รอให้ผู้จัดการโทรกลับไปสัมภาษณ์นะครับ แต่ตัวปัญญาอยู่ไต้หวันนะครับ ตอนนี้กักตัวอยู่นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ใกล้จะได้เริ่มงานแล้วครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีคดีความนะครับ ปัญญาต้องพูดคดีความที่ปัญญารู้และสามารถมาได้ก่อนก็คือคดีการเสพยาเสพติดนะครับ ต้องแยกเป็น2กรณีนะครับ กรณีแรกคือคุณโดนจับแล้วบำบัดครบแล้ว 45 วัน แล้วทีเนี้ยจะ10 ปีหรือ 20 ปีก็แล้วแต่ประวัติมันยังอยู่นะครับ ปัญญาพูดเลยปัญญาเคยโดนจับเสพตอนอายุประมาณ 19 หรือ 20 นี่แหละ แล้วปัญญาก็มีคดีแต่ปัญญาไม่ได้ไปรายงานตัว ทีนี้ปัญญาก็จะติดประวัติใช่ไหม เอากรณีนี้ก่อนนะ กรณีที่เราไม่ได้ไปรายงานตัวนะครับ หลังจากที่เราปล่อยตัวมาแล้ว เราต้องกลับไปที่โรงพักต้นทางนะครับ ที่เราโดนตำรวจจับ แล้วทีเนี้ยก็ไปบอกเขาว่าเราต้องการมาทำงานต่างประเทศ แต่ว่าทีเนี้ยมันไม่สามารถออก CID ได้เพราะเราติดประวัติ แล้วถ้าเกิดคุณตำรวจบอกว่าประวัติของคุณนะมันหมดอายุความไปแล้ว ก็คือก็เขียนคำร้องนะครับ เขียนคำร้องแล้วก็ขอให้คุณตำรวจส่งฟ้องศาลใหม่ ไม่ใช่ว่าเราจะไปติดคุกใหม่นะครับ ก็คือเราจะเสียเงินค่าปรับเป็นจำนวนเงิน 5,000 แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำเสร็จภายในวันเดียวนะครับ เราอาจจะต้องเขียนคำร้องแล้วก็กลับมาที่พักของเรา แล้วก็สักพักหนึ่งตำรวจก็โทรกลับไปก็ทำเรื่องใหม่นะครับ ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เสียค่าปรับประมาณ 5,000 บาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณก็ไปติดต่อที่กรมตำรวจแห่งชาติอ่ะ แล้วถ่ายรูปที่คุณเขียนคำร้องอ่ะให้ทางกรมตำรวจแห่งชาติอ่ะบอกว่าผมทำเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็ให้ช่วยลบคดีให้หน่อย ก็หลังจากที่เรายื่นฟ้องศาลไปแล้ว จ่ายเงินค่าปรับไปแล้วประมาณ 15 วันนะครับ คดีเราก็จะจบ แล้วคุณตำรวจเขาก็จะลบประวัติให้ อย่างผมก็ลบประวัติไปแล้ว ไม่มีประวัติแล้วก็สามารถมาทำงานเมืองนอกได้อย่างปกตินะครับ ส่วนกรณีที่2เป็นกรณีที่ง่ายมากไม่ยุ่งยากวุ่นวายเหมือนกรณีแรกนะครับ กรณีที่2คือคุณโดนเสพโดนจับเสพนะครับข้อหาเสพติดแล้วก็บำบัดแล้วครบแล้วแล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้ว แล้วก็มีใบบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ได้ไปรายงานตัวครบตามกำหนด แล้วก็ได้บำเพ็ญประโยชน์ตามกำหนดที่ทาง คุมประพฤติเขาสั่งไว้นะครับ พอคุณทำครบแล้วเนี่ยคุณเอาใบขาวเนี่ยไปยื่นที่กรมตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ขอให้เขาลบประวัติได้จริงๆแล้วมันอาจจะสามารถลบอาจจะอัตโนมัติเลยก็ได้มั้ง10 ปี แต่ปันนี้ปัญญาไม่ชัดเจน แต่ว่าถ้าให้ชัวร์ก็คือคุณเอาใบขาวเนี่ย กับใบรายงานตัวของคุณแล้วครบเนี่ยไปลบประวัติที่กรมแรงงาน ไม่ใช่กรมแรงงาน กรมตำรวจแห่งชาติได้นะครับ ภายใน 15 วันก็ประวัติก็จะลบออกแล้วก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ 11 นาทีแล้ว แต่ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของปัญญาทานใสด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่เคยมาไต้หวันนะครับปัญญาจะบอกว่าการมาไต้หวันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ อย่างตัวปัญญาเองอ่ะปัญญามาด้วยตัวเองไม่มีใครช่วยเหลือแม้แต่คนเดียว ปัญญาไม่เคยให้ใครมาช่วยเหลือปัญญา ปัญญาศึกษาเองหาเองมาเองทำเองทุกอย่าง ปัญญายังมาได้ แต่เนี่ยเพื่อนๆมีปัญญาคอยแนะนำคอยชี้ทางให้อยู่อ่ะ ยังไงก็มาได้ ส่วนเรื่องการทำพาสปอร์ตนะครับก็คือยังไม่ต้องทำก็ได้คุณไปสมัครงานก่อนแล้วเดี๋ยวทางบริษัทเขาก็จะพาคุณไปทำแต่ว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยง่ายๆ คุณก็ไป ขึ้น MRT ไปลงสถานีคลองเตยนะครับก็เขาก็สามารถทำได้ที่สถานีนั้นเลยสถานี MRT นั้นเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำระยะเวลา 10 ปีนะครับ จะเสีย 1,500 บาทนะครับพาสปอร์ตถ้าเกิดคุณทำระยะเวลา 5 ปีนะครับ คุณก็จะเสีย 1,000 บาท บวกค่า 1,040 บาท บวกค่าส่ง EMS มาที่บ้านเรานะครับ อีก 100 บาท เป็น 1,140 บาท แต่ว่าถ้าเราสะดวกไปรับเองที่เราทำนะครับ เราก็ไม่เสียค่า EMS นะครับ สำหรับวันนี้ก็ 12 นาทีแล้วนะครับ ปัญญาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็กดติดตามให้ช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับสำหรับเรื่องเงินกู้หรือเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญญาไม่สามารถตอบได้ 100% นะครับ เพราะปัญญายังไม่รู้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรอ่ะ ก็ทิ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ แล้วก็ พิมพ์มาว่าต้องการงานอะไรเดี๋ยวปัญญาแคปให้กับผู้จัดการแล้วเดี๋ยวผู้จัดการโทรไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณก็สอบถามได้เลยว่าคุณต้องการทราบเรื่องอะไรบินอะไรวันไหนยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามจากผู้จัดการได้เลยแต่ปัญญาไม่สามารถตอบได้เรื่องนี้นะครับแต่ว่า อีกไม่เกิน 2 เดือนก็ได้บินเพราะงานก่อสร้างมันเป็นงานโควต้าที่สามารถบินได้รวดเร็วนะครับไม่เหมือนงานโรงงานนะครับงานโรงงานจะบินช้ากว่านะครับสำหรับวันนี้ปัญญาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ๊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 งเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวปัญญาทำคลิปอะไรเพื่อนๆก็จะได้รู้มันก็เด้งเตือนเลย บ๊ายบายขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะคะเพื่อนๆใครที่กด Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ เราเป็นเพื่อนกันต่อไปนะ